สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับนาย MangBong เช่นเดิมนะครับ วันนี้เรามาทำรีวิวทดสอบเครื่อง ยี่ห้อ Galaxy นะครับ รุ่นอะไรเอ่ย รุ่น Neptune สาม นะครับ พลังงานที่ใช้วันนี้ก็ตัวเดิมฮะ ไดว่า ตัว สิบสี่ แอมป์ซึ่งเพียงพอกับเครื่อง ซี บี เรานะฮะวัตต์ไม่เยอะ เอส ว อาร์ เหมือนเดิมครับ เอส ว อาร์ เอ็กซ์ สองร้อย นะครับ ก็หลังจากการปรับแต่งและซ่อม บำรุงแล้วก็มาทดสอบนะฮะไมค์ของมันแทน เอ่อในโหมด แอล เอส บี นะดูกันเลยนะครับ ที่ สิบสามจุดแปด กำลังส่ง Audio one two three four โอ้ละห้าสิบฮะโอ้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 ห้าสิบวัตต์พอดีครับ โหมด แอล เอส บี ก็คงจะพอๆกันนะครับ แอล เอส บี โหมด แอล เอส บี Audio ห้าสิบนะ ที่จริงเราวัดกระแสไม่ได้นะ เพราะว่า regulate ไม่มีแอมมิเตอร์จริงกระแสอยู่ที่ประมาณ แปด แอมป์นะครับ ซึ่ง regulate ผมจ่ายพอ เดี๋ยวต่อไปก็โหมด เอ เอ็ม นะครับ โหมด เอ เอ็ม ในโหมด เอ เอ็ม นะครับ คีย์เปล่าก็อยู่ที่ ยี่สิบ โอ้ อัดเสียงเข้าไป โอ้ โอ้ ประมาณ ห้าสิบ พีคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ฮะ โอ้ one two three four โอ้ audio โอ้ โอ้ นะฮะ ต่อไปโหมด เอฟ เอ็ม ครับ โหมด เอฟ เอ็ม อ่ะกดคีย์ ยี่สิบ วัตต์ ยี่สิบ วัตต์ อ่าตัวนี้มีปรับ low high ได้นะครับ ปรับกำลังส่งได้จากตรงนี้ เราจะสังเกตดูว่าเราสามารถปรับกำลังส่งได้ มีเครื่องหลายตัวฮะที่ปรับกำลังส่งได้จากหน้าเครื่องนะเห็นไหมครับว่า มันสามารถปรับกำลังส่งได้ อืม ส่งได้ มีปรับกำลังส่งหน้าเครื่องได้นะครับ สำหรับก็ทำการ modify แล้วเสียง นุ่มทุ้มเพาะครับ <laughs> ก็จบไปครับสำหรับ Galaxy Neptune รุ่น สาม นะครับ Neptune สาม อืม สวยงามเลยทีเดียว นะครับ ก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวพบกับการทดสอบเครื่องรุ่นต่อไปในภายภาคหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ